สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเทปวิดีโอที่ 2 ของซีรีส์สุดยอด Favorite ประจำปีแล้วนะคะ ก็สาลี่ทำไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของเมคอัพที่เกี่ยวกับดวงตาแล้วก็คิ้วเนาะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงในส่วนของลิปต่างๆนะคะ ก็ทำโพยไว้แล้วอีกเช่นกันเพื่อที่จะเปรียบเทียบระหว่างปีที่ผ่านมากับปีก่อนๆเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มาดูกันเลยอย่างแรกนะคะลิปบาล์มเนี่ยปีก่อนนู้นสาลี่ให้ Bite Beauty นะคะ ตัวนี้เป็นสุดยอดของปีไป ซึ่งก็ชนะไปอีกในปีนี้นั่นก็คือ Agave Lip Mask ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากของที่กินได้ทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นข้อดีที่ทำไมสาลี่ถึงชอบเขานะคะ ก็มันจะเป็นเนื้อข้นๆนิดนึงนะคะ เป็นเนื้อครีมข้นๆ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือเขาไม่เหนียวเหนอะจนเกินไป ปกติสาลี่ไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้ตอนกลางวันเนาะ จะใช้ตอนกลางคืนก่อนนอนซะมากกว่า หรือไม่ก็เช้ามาตื่นเช้ามาแล้วโบกเลย แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ค่อยลงพวก liquid lipstick มันก็จะทำให้ปากชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งระหว่างวันนะคะสำหรับตัวนี้ก็ชนะไปเป็นปีที่ 2 นะคะสำหรับตัว lip liner ปีก่อนนู้นสาลี่ให้ของ Marc Jacob ไปนะคะ ซึ่ง ปีที่ผ่านมาเกิดอาการแห้งนะคะ ซื้อมาแล้วก็ใช้ได้แบบ คือใช้ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ แล้วมันก็เกิดอาการแห้งไปนะคะ ปีนี้ตัวที่สาลี่หยิบใช้บ่อยมากเลย นั่นก็คือตัว lip liner จาก Burberry ตัวนี้นะคะ จะใช้บ่อยๆเลยเวลาที่ทาลิปสติกสีค่อนข้างจะนูดเพื่อที่จะไม่ทำให้มันดูป่วยนะคะสาลี่ก็จะ ทาที่ขอบปาก หรือไม่บางทีก็ทาทั้งปากเลยแล้วก็ลงลิปสติกสีนูดทับก็จะเป็นสีลักษณะแบบนี้เนาะชื่อสีว่า Nutmeg ซึ่ง lip liner ของ Burberry ที่เป็นแท่งเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะเขา discontinue ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆสามารถหาซื้อแท่งที่เป็นแบบลักษณะใหม่นั่นก็คือเป็นแท่งกลมๆได้นะคะ เป็น lip liner ที่เนื้อดีมากเลยค่ะ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะคะ lip liner จาก Burberry เนี่ย แต่ว่าสาลี่หยิบใช้บ่อยมากในปีที่ผ่านมาเวลาจะทาสีนูดทีไรก็จะต้องหยิบใช้ตัวนี้แล้วก็เนื้อมันแบบไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็แบบไม่ลื่นจนเกินไป เกาะติดริมฝีปากค่อนข้างจะทนมากเลยนะคะ ลองไปเช็คกันได้ อย่างที่บอกว่าเขามีแพ็กเกจแบบใหม่แล้ว นั่นก็คือเป็นแท่งแบบกลมๆนะคะ ถัดมาทางฝั่ง Drugstore เนี่ย lip liner ของฝั่ง Drugstore ปีก่อนนู้นเนี่ยสาลี่ให้ของ Number 7 ใช่ไหมคะ แต่ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยสาลี่ใช้ตัวนี้ค่อนข้างบ่อยแล้วคิดว่ามันเนื้อดีมากๆเลยก็คือ Beauty Cottage Gorgeous Beauty Auto Lip Liner นะคะ ก็เป็นสีนูดอีกเหมือนกัน ปกติแล้วสาลี่ไม่ค่อยชอบใช้ lip liner สักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเป็นลิปสติกสีแบบโทนธรรมชาติก็จะไม่ค่อยใช้ แต่ถ้าเกิดว่าหยิบลิปสติกโทนสีนูดมาใช้ก็จะ ต้องมี lip liner สักนิดนึงเพื่อเพิ่มความเนี้ยบให้กับลุคของเรานะคะ แล้วจริงๆแล้วสาลี่ค่อนข้างจะติด lip liner มากในปีที่ผ่านมา อันนี้เป็นหนึ่งสี เดี๋ยวสาลี่สวอชให้ดูอีกหนึ่งสี เป็น2สีนี้ที่จะหยิบใช้ค่อนข้างจะบ่อยนะคะ แล้วก็ lip liner ของเขาจะมีแปรงมาให้อีกด้านหนึ่งเอาไว้ทา เผื่อใครอยากทาทั้งริมฝีปากก็ทำได้ แต่สลี่ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ จะใช้เขียนขอบปากเวลาทาลิปสติกสีนูดซะมากกว่า อันนี้ก็ได้ใจของสลี่ไปในปีที่ผ่านมาราคาไม่แพงด้วยไปหาดูกันได้ที่ร้าน Beauty Cottage นะคะในส่วนของลิปสติกนะคะ ปีก่อนนู้นเนี่ยสลี่ให้ไบนะคะ Matte Cream Lip Crayon ชนะไป แล้วก็ NARS Lip Pencil แล้วก็ MAC Lipstick นะคะ ปีที่ผ่านมาสลี่เลือกใช้บ่อยที่สุดเลย นั่นก็คือยังเป็นของ MAC Lipstick อยู่นะคะ สีที่ใช้บ่อยมากเลยก็จะเป็นสี Mocha Mocha นี่ก็ทาได้ หลายสีผิวนะ อันนี้คือมอคค่านะคะ ชอบมากๆเลย แล้วก็เป็นเนื้อซาตินนะคะ ลิปสติกของ MAC ที่สาลีชอบจริงๆ ก็จะเป็นเนื้อซาติน เนื้อ matte แล้วก็เนื้อ Amplify นะคะ เป็น 3 เนื้อที่จะซื้อค่อนข้างบ่อย แล้วก็คือถ้าเกิดว่าชอบสีแล้วเนื้อไม่ถูกใจเนี่ย มันก็แบบบางทีมันก็ไม่ได้ผลนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อ 3 เนื้อเนี้ยถือว่าเป็นเนื้อที่สาลีชอบที่สุดแล้วของ MAC นะคะ อีกสีหนึ่งสี Twig นะคะ เมื่อก่อนนี้สาลีจะทาสี Cosmo ค่อนข้างจะบ่อย แต่ว่าปีที่ผ่านมาสาลีทาสี Twig เยอะกว่า Cosmo นะคะ Cosmo เขาจะออกชมพูกว่านี้ แต่ว่า Twig เนี่ยยังจะแบบเป็นสี tone down ของ Cosmo เป็นสีโทนธรรมชาติขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าสวยทั้งสองสีนะคะ MAC Lipstick ก็ยังชนะใจของสลี่อยู่เสมอนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้ในปีที่ผ่านมาเนี่ย ใช้บ่อยมากแล้วก็พูดถึงมากนั่นก็คือ Two Tone Lipstick จาก LANEIGE นะคะยี่ห้ออื่นๆที่สลี่เคยลองนะคะ ก็จะเป็นของ Maybelline แต่ว่าตัวนั้นก็ยังสู้ของ LANEIGE ไม่ได้นะคะ สีที่สลี่ชอบแล้วก็ใช้บ่อยนั่นก็คือสีเบอร์ 1 กับสีเบอร์ 5 นะคะ สีเบอร์ 1 ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ใช้บ่อยมากเลยนะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเนี่ยเบอร์ 5สลี่ชอบใช้สีเบอร์ 5 ในลักษณะของ ไม่ได้เป็นแบบ two-tone อะเพราะว่าอีกสีหนึ่งมันนีออนไปสักนิดนึงสลี่ก็จะใช้แบบทาปนๆกันไปนะคะ เป็นลิปสติกที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเนื้อเนี่ยไม่ได้เป็นเนื้อ matte แต่ว่าเนื้อสีของเขาเม็ดสีของเขาติดค่อนข้างจะทนนะคะ ชอบมากๆ ลิปสติกจาก LANEIGE อันนี้นะคะ แล้วก็ลิปสติกอันสุดท้ายจาก High End ที่เข้าวินมานะคะ นั่นก็คือลิปสติกจาก Burberry รุ่นนี้ เป็นรุ่น Burberry Kiss Sheer นะคะ เป็นลิปสติกที่ไม่ได้ติดทนนาน แต่ว่าทาแล้วสบายริมฝีปากมากๆ ไม่ถึงขนาดที่ว่ากินปุ๊บแล้วหายไปเลยไม่ใช่ก็ยังมีติดริมฝีปากอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ว่าระหว่างวันอาจจะต้องเติมบ่อยสักนิดนึง แต่สลี่ชอบที่มัน สบายริมฝีปาก แล้วก็เป็นเนื้อที่แบบเบาชุ่มชื้น ไม่รู้สิ รู้สึกว่าหยิบใช้บ่อย ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากได้ลุคอะไรที่ matte ก็จะชอบลิปสติกอันนี้มากเลย สีที่สลี่หยิบมาใช้นะคะ ก็จะเป็นสี 277 เป็นแท่งเดียวที่สลี่มีของ Burberry นะคะ แต่ว่า คือซื้อแล้วไม่ผิดหวังอะ่ะ คือถ้าหมดแล้วก็ซื้อต่อแน่นอน อันนี้สาลี่ใช้ไปจนเหลือแค่นี้แล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าใครที่ชอบลิปสติกสไตล์ชุ่มชื้นทาง่าย เบาสบายริมฝีปากสีแบบกบปากคล้ำได้ถือว่าดีนะเพราะสาลี่เนี่ยริมฝีปากคล้ำมากเลย แล้วก็สีนี้เนี่ยเป็นธรรมชาติแล้วกบปากคล้ำได้ค่อนข้างดีนะคะสำหรับ Burberry อันนี้นะ ในส่วนของ Drugstore นะคะ ปีก่อนนู้นสาลี่ให้ Maybelline Lip Matte ไปนะคะ แล้วก็มี Intuit มี Beauty Cottage ที่เป็นเนื้อ matte นะคะ แล้วก็มีของ Essence ตัวพวกนั้นก็ยังถือว่าใช้ดีแล้วก็ถือว่าเป็นสุดยอดของ Drugstore อยู่ แต่ว่าปีนี้มี list ที่สาลี่จะมา add เพิ่มนะคะ ก็คือไม่ใช่ว่าชอบมากกว่าของปีก่อนนู้นที่ผ่านมา แต่ว่าเป็นสิ่งที่ใช้ในปีที่ผ่านมาแล้วชอบมากๆ อันแรกนั่นก็คือตัว Lip Pencil จาก Golden Rose อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อ matte อาจจะแห้งสักนิดนึง แต่ว่าไม่ถึงกับว่าแห้งตกร่องแล้วก็ปากลอกนะคะ เป็น Golden Rose Matte Lipstick Crayon อันนี้สาลี่มีด้วยกันอยู่ 3 แท่งนะคะ ก็จะมีสีเบอร์ 13 เป็นสีแบบชมพู หวานๆนะคะ แล้วก็จะมีสีนี้เป็นสีเบอร์ 18 ที่ค่อนข้างจะนูดขึ้นมานิดหนึ่ง อันนี้สีเบอร์ 18 นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นสีเบอร์ 17 นะคะ เวลาสาลี่ใช้บางทีก็ใช้เดี่ยวๆ หรือไม่บางทีก็ใช้ผสมกัน โดยการใช้สีนูดเนี่ยทาขอบริมฝีปากด้านนอก แล้วก็ตบด้วยสีชมพูสดใสแบบนี้ที่ริมฝีปากด้านในนะ มันก็จะคล้ายๆกับลิป two-tone แต่เป็นลิป two-tone ในลักษณะของเนื้อ matte นะคะ ชอบมากๆเลยสำหรับ Golden Rose นะ แล้วราคาก็ไม่แพงด้วย อยู่ที่ 199 บาท ถ้าสาลี่จำไม่ผิดนะ แนะนำให้ไปเช็คกันได้ตามเคาน์เตอร์ของ Golden Rose นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยู่แถวๆบางกะปิที่เดอะมอลล์บางกะปิในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมี Golden Rose ขายแล้วนะคะ แล้วก็มีตัว Maybelline Gradation เป็นตัวที่ใช้บ่อยมากๆอีกเหมือนกันนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสีที่แบบก็โทน nude nude นะตามสไตล์ของสาลี่เป็นลักษณะ แบบนี้นะใช้ทุกครั้งก็จะมีคนถามอยู่บ่อยๆว่าสีอะไรนะคะ แล้วพอสาลี่บอกว่าเป็นของ Maybelline Gradation ตัวนี้ทุกคนก็จะแบบเฮ้ยเออ ถูกและดีมันถูกและดีจริงๆนะคะสำหรับลิปตัวนี้ เอาจริงๆเลยสาลี่ไม่เคยใช้ตัวฟองน้ำอีกด้านหนึ่งเลยอะที่เขาเอาไว้เกลี่ยๆให้สีบางลงสาลี่ไม่เคยใช้เลยสาลี่ชอบแบบทาไปแล้วแบบสีเต็มริมฝีปาก มันได้ลุคแบบสายฝอที่เขานิยมกันช่วงนี้นะคะ ก็ไปดูได้ Maybelline Lip Gradation สีเบอร์ 1 สี Mauve นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะพูดถึงเป็นของ ColourPop ค่ะ ซึ่งเป็นรุ่น Matte X นะคะ ไม่ใช่รุ่นธรรมดาของเขา อันนี้เป็น Matte X จะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็น Liquid Lipstick ที่มาใน แท่ง stick แบบนี้คือทาไปแล้วได้อารมณ์แบบ Liquid Lipstick แล้วก็ได้ความ matte ที่เป็น Liquid Lipstick เลยอะ แต่ว่าจะทาง่ายกว่านะ อันนี้คือสีที่สาลี่ใช้บ่อยในปีที่ผ่านมา นั่นก็คือสี Cami ถามว่าแห้งไหมเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าแห้ง แต่ว่าอาจจะไม่แห้งเท่า Liquid Lipstick ของ ColourPop อะค่ะ ตัวนี้อาจจะแห้งน้อยกว่า ใช้ง่ายกว่า แต่ว่ายังได้อารมณ์เดียวกัน คือทาไปแล้วยังได้ลุคเหมือนกันเลย ก็คือเป็นแบบ Liquid Lipstick มาในแท่ง stick แบบนี้นะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 6 เหรียญมั้งตัวนี้นะคะ ค่อนข้างจะถูก นั่นก็เป็น 3 อันที่สาลี่ add เพิ่มเข้าไปจาก list ปีก่อนนะคะ ทีนี้มาถึง Liquid Lipstick กันบ้างสาลี่มี 2 เวอร์ชัน Liquid Lipstick ที่เป็นเวอร์ชันไม่ matte กับ matte นะคะ เอาเวอร์ชันที่ไม่ matte ก่อนนะคะ ก็มี 2 แบรนด์ด้วยกันที่ชอบมากเลย แบรนด์หนึ่งเป็นสิ่งที่สาลี่พูดถึงเมื่อปีที่แล้วก็จะเป็นอันนี้ Estee Lauder นะคะ เป็น Pure Color Envy สีเบอร์ 120 Extreme Nude นะ ชอบมาก ๆ เลยคือเนื้อมันสบายริมฝีปากมาก ๆ เป็นสีลักษณะแบบนี้ คือโทนสีนี่ใกล้เคียงกันมากเลยที่สวอชให้ดูเนี่ย แต่ว่าเป็นสิ่งที่ชอบไง หยิบใช้บ่อยนะคะ แล้วก็มัน match เข้ากับหลาย ๆ ลุค อันนี้ชอบมาก ๆ เลย อีกอันนึง Liquid Lipstick จาก Too Faced พวกนี้นะคะสาลี่ใช้ตัว Melted Chihuahua วันนี้บนริมฝีปากของสาลี่ด้วยนะคะ ประกอบคู่กันกับเจ้าตัว Burberry Lip Liner ที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวสาลี่สวอชให้ดู เนื่องจากว่าถ้าเกิดทาชิวาว่าทั้งปากแล้วเนี่ย อาจจะนูดไปสักนิดนึง นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วสาลี่รู้สึกว่าเนื้อมันดีมากอีกอันนึงที่ชอบใช้เหมือนกันก็จะเป็น Chocolate Honey นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์จิ๋วๆ ได้มาตอนที่เป็นเซต holiday แต่ว่าถ้าหมดแล้วเนี่ยสาลี่จะไปซื้อไซส์จริงแน่นอน เพราะว่าเนื้อมันดีมากๆเลย เขามีหลายรุ่นนะ มี Melted Metallic Melted ธรรมดา แล้วก็ล่าสุดจะออกเป็น Melted Matte แต่ว่าอันนี้เป็นตัวแรกเลยที่เขาออกมานะคะ นั่นก็คือ Melted Lipstick ธรรมดาที่ไม่ matte นะ ทีนี้มาถึง Liquid Lipstick ที่เป็นเนื้อ matte กันบ้างนะคะ แบรนด์แรกที่จะพูดถึงเนี่ยไม่พูดไม่ได้ เพราะว่าใช้ก็บ่อยในเทปวิดีโอ แล้วก็พูดถึงบ่อยมากในเทปวิดีโอนั่นก็คือ Kat Von D นะคะ สีที่โชว์อยู่ก็จะเป็นสี Lolita กับ Lolita 2 นะคะ Lolita แรกเนี่ยจะเป็นสีแบบออกโทนชมพูนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครชอบสีแบบโทนส้มๆ ก็จะเป็น Lolita 2 ถามว่าสาลี่ชอบอันไหนมากกว่ากัน เลือกไม่ถูกจริงๆ เพราะว่าปกติแล้วเป็นคนแต่งหน้าโทนชมพูโทนม่วงค่อนข้างบ่อยก็จะชอบโลลิต้ามากกว่า นะ แต่ว่าบางทีช่วงซัมเมอร์หรือว่าอยากได้อะไรส้มๆ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็โลลิต้า2ก็จะ เข้ากันกับลุคที่แต่งนะคะ บางทีสาลี่เอามาผสมกันเลยนะ มันก็จะได้ออกมาเป็นอีกหนึ่งสีที่ค่อนข้างจะสวย ใครมีทั้งสองสีก็ลองหยิบ2สีนี้มาผสมกันดูได้นะคะ อีกสีหนึ่งจาก Stila ที่หยิบใช้ค่อนข้างบ่อย โดยเฉพาะช่วงแบบซัมเมอร์ถ้าอยากได้ปากแบบแจ่มๆเลยนะคะ ก็คือ Stila ตัวนี้สี Becca นะคะเนื้อ Liquid Lipstick ของ Stila เนี่ยสาลี่ว่ามันค่อนข้างดีเนาะ จริงๆแล้วหนากว่าของ Kat Von D แล้วก็เม็ดสีจะจัดจ้านกว่าของ Kat Von D ด้วยซ้ำนะคะ ก็เป็นสีแบบนี้สี Becca หยิบใช้ค่อนข้างบ่อย ถ้าเกิดว่าเห็นสาลี่ทาลิปสติกสีแจ่มๆก็ให้เดาเอาไว้เลยว่าเป็นลิปสติกสีนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ชอบมากเลยถึงจะไม่ matte เท่าติดทนไม่เท่าของ Stila กับของ Kat Von D นะ แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็น Liquid Lipstick เนื้อ matte ที่ค่อนข้างดีนั่นก็คือของ The Balm นะคะ สีที่สาลี่หยิบใช้บ่อยๆก็จะเป็นสีโทนเดียวกับเมื่อสักครู่นี้เป็น 3 สีที่โชว์อยู่นั่นก็คือสีแรก Trustworthy นะคะ ก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง ส่วนใหญ่ก็จะออกโทนน้ำตาลนั่นแหละ อีกอันนึงก็จะเป็นสี Sincere นะคะ สีจะอ่อนกว่าเมื่อสักครู่นี้นิดนึงนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นอันที่ทาบ่อยที่สุดละกัน ก็เป็นสี Charming มันจะออกสีกุหลาบกุหลาบนิดนึงค่ะ ตรงนี้นะ Charming โอเค เป็นสีที่หยิบทาบ่อยจาก The Balm นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเนื้อเขาอาจจะติดไม่ทนเท่าของ Kat Von D กับของ Stila ก็คือของ Kat Von D กับของ Stila เนี่ย ถ้าเกิดให้เขาเซ็ตตัวแห้งอะไรเรียบร้อยแล้วลอง test โดยการจุ๊บบนหลังมือเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีสีติดมาที่หลังมือเท่าไหร่ แต่ของ The Balm เนี่ยก็จะมีบ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็ยังถือว่าติดทนอยู่สำหรับ Liquid Lipstick แล้วก็ไม่แห้งเท่ากับ 2 ตัวที่สาลี่เพิ่งพูดถึงไป ในส่วนของ Liquid Lipstick ที่เป็น Drugstore หรือว่าแบรนด์ที่ราคาย่อมเยาสาลี่ยังไม่ให้อะไรชนะไปเลยในปีที่ผ่านมา เพราะรู้สึกว่าลองมาหลายยี่ห้อแล้วก็ยังไม่ถูกใจ ยังรู้สึกว่าคุณภาพมันไม่ดีเท่ากับ standard ของสาลี่ก็เลยยังไม่ให้ใครชนะไปในปีที่ผ่านมานะคะ อันสุดท้ายแล้วในส่วนของลิปกลอสปีที่ผ่านมาสาลี่แทบจะไม่ได้ใช้ลิปกลอสเลยนะคะ ก็เลยจะไม่พูดถึงกันในเทปวิดีโอนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถามหาว่าลิปกลอสอะไรที่สาลี่แนะนำก็จะเป็นตัวเดียวกันกับปีก่อนนู้นนั่นก็คือลิปกลอสจาก MAC นะคะ เป็นรุ่น Plus Card นะคะ แล้วก็จะมีของ Buxom ถ้าเกิดว่าใครอยู่ที่อเมริกา Buxom Lip Gloss เป็น แทบจะเรียกได้ว่า number one lip gloss ที่ขายดีที่สุดในอเมริกาเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Urban Decay Lip Gloss อันนั้นก็ค่อนข้างจะดีนะ แล้วก็ Drugstore Lip Gloss ที่สาลีคิดว่าดีที่สุดก็ยังคงเป็นของ Maybelline ตัว Water Shine อยู่นะคะ โอเค มีแค่นี้สำหรับ Product ที่เกี่ยวกับลิปทั้งหลายนะคะ หวังว่าคงจะชอบกันนะ ก็มีทั้ง Drugstore แล้วก็ High End รวมกันอยู่ในเทปวิดีโอเดียวกันเลยนะคะ ใครอยากดูวิดีโอที่เกี่ยวกับตาอย่างที่บอกสาลีทำไว้แล้วเดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่าง แล้วก็ในเทปวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นสุดยอดของโปรดประจำปีที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หน้าทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองพื้น ตัว CC ครีม BB ครีมตัว blush on highlight ต่างๆ ใครอยากดูก็รอติดตามชมกันได้ที่ช่องนี้ของสาลี่ละกันนะคะ แล้วก็ใครใช้อะไรแล้วชอบเหมือนกันคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เพราะว่าในเทปวิดีโอที่ผ่านมาที่เกี่ยวกับตาเนี่ยมีเพื่อนๆคนดูบางคนคอมเมนต์ว่าสาลี่ควรจะไปลองอันนั้นอันนี้เดี๋ยวปีนี้สาลี่จะไปจัดมาลองแล้วก็จะเอามารีวิวให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง ก็ในเทปวิดีโอนี้ใครอยากให้สาลี่ไปลองอะไร อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ วันนี้สาลี่มีแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเทปวิดีโอหน้าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย